มื้อเบาก่อนนอนวันนี้นะครับขนมจีนหนึ่งจานกับเมนูใหม่หม้อแม่จูนโอ้โหซี่โครงน่ากินมากนะครับมากินข้าวด้วยกันครับเพื่อนๆเมนูใหม่จะเป็นแกงซี่โครงหมูขุนนะครับซี่โครงมาเป็นแผ่น
มาจ้า กินด้วยคนจ้ะ เข้มข้นจัดจ้าน
หิวมาจากไหนวะเนี่ย
หิวข้าว
ซี่โครงเปื่อยอยู่นะ
ป้อนหน่อย
อืม เฮ้ยอร่อย ชอบตรงกระดูกอ่อนอะ มาชนซี่โครงหมูกันจ้า อืม
หรือชอบกินนี่
เฮ้ยมีเอ็นแก้วมาด้วยเหรอ โอ้เขามีเอ็นแก้วมาด้วยอ่ะ อืมโคตรดี ซี่โครงหมูให้มาเยอะอยู่นะ ไม่ชอบกินซี่โครงหมูหรอ
ชอบกินหรือว่า
แต่ให้อยากแค่
อืมต้องให้ตรงๆป้อนกินโตโตกินแล้วนะ
อ่ะ ให้มาเขี่ยกับเส้นนะครับ
อืม คนกินเผ็ดไม่เก่งมีร้องอ่ะ
น้ำแกงข้นมากเลยอ่ะ
อม
อืม
อืมเป็นเก้า
ชน เอาข้าวมาคลุกต่อได้เลยน้ำเหลือเยอะมาก ไม่ผิดหวังเลยนะครับเมนูใหม่ซี่โครงหมูขุน
อร่อยมาก